ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้า เรามาถึงวันอังคาร ของเดือนกันยายนเป็นสัปดาห์ที่ 23 ของเทศกาลธรรมดาในพิธีกรรมนะครับ พี่น้องพวกเราเดินทางมาไกลพอสมควร อย่างไรก็ตาม พี่น้องต้องเข้าใจว่า อาหารฝ่ายจิตนั้นมีความสำคัญไม่น้อยกว่าอาหารฝ่ายกาย หลายครั้งถ้าจิตใจมันดีแล้วเนี่ยการทานข้าวสม่ำเสมอ มันก็พอแต่ถ้าหากฝ่ายจิตมันไม่ดีนี่นะครับ ต่อให้แต่ทานยาทานอะไรก็ไม่หาย ดังนั้นเราจึงต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ พี่น้องครับวันนี้นักบุญเปาโลจดหมายถึงชาวโคโลสีเนี่ย ก็มีใจความว่า พี่น้องเมื่อท่านได้รับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า คือเราได้รับศีลล้างบาปแล้วนี่นะครับ จงดำเนินชีวิต ในพระองค์ต่อไป จงหยั่งรากลึก ลงในพระองค์ ก็คือให้มีความสัมพันธ์กับพระองค์ยิ่งวันยิ่งมากขึ้น ด้วยการอ่านพระวาจากับด้วยการสวดภาวนานี่แหละครับ แล้วก็จากนั้นอันที่สามที่ท่านบอกก็คือเสริมสร้างขึ้นในพระองค์ คือมีพระเยซูเจ้าเป็นฐานแล้วเราก็สร้างตึกขึ้นมา อันที่สี่นี่ก็คือจงมีความเชื่อมั่นคงดังที่ท่านได้รับคำสั่งสอนมาและประการที่ห้าก็คือจงเต็มเปี่ยมไปด้วยการขอบพระคุณพระเจ้า นี่เป็นห้าอย่างที่ท่านนักบุญเปาโล ใช้สอนคนในสมัยนั้นและ เราซึ่งเป็นมนุษย์มนาเหมือนกับสมัยนั้นเนี่ยเราก็มีความจำเป็นเหมือนกัน ท่านบอกว่าจงระวังอย่าให้ผู้ใดใช้ปรัชญาหรือเล่ห์กลอันไร้แก่นสารหลอกลวงท่านตามขนบประเพณีของมนุษย์หรือหลักการของโลก ไม่สั่งสอนตามคำสอนของพระคริสต์เจ้า ทุกวันนี้มีคำสั่งสอนเยอะแยะที่เข้ามา ที่ทำให้เรานั้น หลงกลทำให้เราเดินเอียงทำให้เรารู้สึกจะเสียหลักเนี่ยพี่น้องต้องกลับมาหาพระเยซูเจ้าเสียใหม่นะครับ ฉะนั้นการที่บอกว่าให้เจริญชีวิตในพระผู้เป็นเจ้าและก็เต็มเปี่ยมไปด้วย ก็ให้มีการขอบคุณพระเจ้าตลอดเวลาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จำเป็น มีหมอคนหนึ่งเขียน หนังสือเล่มหนึ่งว่าความเคร่งเครียดของชีวิต เป็นหมอที่อยู่ประเทศแคนาดานะครับ ท่านบอกว่าวิธีการที่ง่ายที่สุด ที่จะทำให้ ความเครียดของเรานั้นลดน้อยถอยลงก็คือ การพัฒนาการขอบคุณพระเจ้า และขอบคุณคนอื่นด้วย นะครับคือแทนที่จะมองแต่เฉพาะสิ่งที่เลวร้ายแล้วก็สาปแช่งมันเราก็จะมองไปอีกแง่หนึ่งว่า ที่แล้วมาเนี่ยมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรามีประสบการณ์ ทำให้เรามีความพึงพอใจทำให้เรามีความสุข สันติในจิตใจ แทนที่เราจะ มามองดูอดีตที่ล้มเหลวอดีตที่ไม่ดีของพวกเราทำให้พวกเราเกิดความกระวนกระวายใจ แล้วก็มี ความเครียดทำให้เลือดทำให้ความดันโลหิตสูง อันนี้ก็เป็นวิธีการอันหนึ่งที่หมอคนนี้เขาแนะนำให้คนป่วยที่มาหาเขาเนี่ยบอกว่า ให้คิดถึงพระเจ้าและขอบคุณพระองค์มากๆหน่อย เป็นต้นพระพรที่เราได้รับมา มากมายเหลือเกินแต่หลายครั้งเราไม่ได้มองอะ มันแปลกอยู่ที่ว่า พวกเราเมื่อมีความสุขแล้วเนี่ยเรามักจะไม่พูดอะไรกับพระเป็นเจ้าเลย แต่เมื่อมีความทุกข์แล้วโอ้โหประดังมาเลยพระองค์ฟังนะอย่างนั้นอย่างนี้ วันนี้ควรจะต้องเปลี่ยนท่าทีใหม่บ้างละมั้งครับพี่น้องส่วนในพระวรสารวันนี้ ก็เป็นเรื่องที่พระเยซูเจ้าอธิษฐานภาวนาก่อนที่จะเลือกอัครสาวก12องค์ และพี่น้องก็เข้าใจว่าอัครสาวก12คนนั้นก็ไม่ใช่ว่าคนวิเศษวิโสอะไรแต่หลังจากที่ได้ มีประสบการณ์กับพระเยซูเจ้ากินอยู่กับพระองค์ฟังพระองค์พูดและนำพระวาจาของพระองค์ไปปฏิบัติเนี่ย ท่านเหล่านี้ก็เลยมีความกล้าหาญออกไป รับใช้พระบิดาเจ้าในที่ต่างๆพี่น้องพระเยซูเจ้านั้นใช้เวลาทั้งคืนภาวนาเนี่ยมีหลายครั้งที่พูด ถามว่าพระองค์เป็นพระเป็นเจ้าทำไมต้องภาวนาก็พระองค์ต้องคุยกับพระบิดา ถ้าพระองค์ต้องคุยกับพระบิดาและเราที่เป็นมนุษย์มนาธรรมดาเนี่ยเราไม่คุยกับพระบิดาแล้วเราจะได้แมวอะไรล่ะพี่น้องเราจะต้องสวดภาวนาสม่ำเสมอ มากกว่าพระเยซูเจ้าซะอีกเพราะเรามีความจำเป็นที่จะต้อง ได้รับพระหฤทัยของพระองค์ พี่น้องครับคนที่ไม่ติดต่อกับพระเป็นเจ้าเลยเนี่ยเขาก็จะมาถึงทางตัน เหมือนกับคนที่ เคยรู้จักพระองค์แล้ว แล้วก็ปฏิเสธพระองค์ไปเนี่ย มันก็จะทำให้พวกเราไม่สามารถก้าวได้ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องมีความสุขในการสวดภาวนานะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์